สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มาພົບກັບຕາດຳສາວລາວໃຕ້ເດີ ວ່າຊັ້ນ ວ່າຊັ້ນສາ. ມາຕໍ່ EP ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ຕາດຳສາວລາວໃຕ້ຫັ້ນມີນັດກັບນ້ອງກີ້ ແລ້ວກະນ້ອງອອລະແຕ ທີມງານຂອງເຮົາອີກຄົນໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊັ້ນສາ. ຕອນນີ້ເຮົາກະມາຫານ້ອງແຕຢູ່ບ່ອນລາວເຮັດວຽກ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ່ອນລາວເຮັດວຽກ ເປັນທີມງານສາວລາວໃຕ້ຂອງເຮົາອີກຄົນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. FC ກະຂ້ອງໃຈຫຼາຍ ເປັນຫຍັງນ້ອງແຕຄືບໍ່ໄດ້ມາ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເອົານ້ອງແຕມາ ຄືມາແຕ່ສອງຄົນ ຄືມາແຕ່ນ້ອງກີ້ ອີຫຍັງປະມານນີ້. ຊິພາທຸກຄົນມາໄຂຂໍ້ສົງໄສ. ແຕ່ວ່າກ່ອນໄປຫານ້ອງແຕ ຫິວ ຫິວເຂົ້າ ຫວ່າງໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ຫິວ ບັດມາຮອດນີ້ລະວ່າຫິວ ເລີຍຊິໄປຊື້ກ້ວຍທອດຢູ່ຂ້າງບ່ອນນ້ອງແຕເຮັດວຽກກິນກ່ອນ. ໄດ້ຍິນວ່າເປັນເຈົ້າດັງເນາະ ນີ້ຢູ່ນີ້. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ແມ່ນອັນນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ ສ່ວນຫຼາຍບ້ານເຮົາເຂົາເອີ້ນຫຼັກ 1 ຫຼັກ 2 ຫຼັກ 3 ຫຼັກ 4 ຫຍັງປະມານນີ້ນະ.
ຫຼັກ 10 ຫຼັກ 9.
ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນຫຼັກ 3.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຫຼັກ 40 ຫຼັກ 40 ແມ່ນຫຼັກປາກຊ່ອງ.
ແມ່ນ ສຸກແລ້ວບໍ່ເດ້? ອີເອີຍ ເບິດອີກແຫຼະ ອັນໜຶ່ງກໍບໍ່ເຫຼືອ. ເຈົ້າຄືບໍ່ເຮັດໄດ້ຫຼາຍແດ່ເຈ້ເອີຍ ມາບາດໃດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ຈະແມ່ນຂາຍດີເນາະ. ເຈົ້າຂາຍມື້ໃດແດ່?
ຂາຍວັນຈັນຫາເສົາ.
ວັນຈັນຫາວັນເສົາ ວັນອາທິດແມ່ນພັກ. ເຈົ້າເຮັດມີກຳນົດບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ເອີ ສຳພໍວ່າມາບາດໃດກໍບໍ່ໄດ້ກິນກ້ວຍທອດພີ່ນ້ອງ ເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນອີກແລ້ວ. ປ້າລູກປ້າ ກິນແຫ້ວອີກແລ້ວເຮົາ ອົດເລີຍ ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເບິດ ບໍ່ໄດ້ກິນ
ບໍ່ໄດ້ກິນ ໄປຫາກິນແນວໃໝ່. ດຽວພາພີ່ນ້ອງມາຢາມນ້ອງແຕເນາະ ນ້ອງອອລະແຕ ຄົນສວຍ ນາງເອກປະຈຳຊ່ອງເຮົາພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງແຕສາວລາວ.
ແມ່ນ ນ້ອງແຕສາວລາວ. ຈັກວ່າລາວເມືອແລ້ວບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາດຳຫັ້ນໂທໃສ່ເພິ່ນແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ຮັບ.
ໂທລະສັບຣັດເຊຍບໍ່?
ນີ້ກໍຄືບ່ອນນ້ອງແຕເຮັດວຽກເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນຮ້ານໂຊບາ ເປັນຮ້ານເບຍ. ນ້ອງແຕມາເຮັດວຽກຢູ່ນີ້ ເພິ່ນມາເຮັດວຽກແບບເປັນແມ່ບ້ານນະພີ່ນ້ອງ ແບບປັດກວາດລ້າງຖູລ້າງຖ້ວຍ ອີຫຍັງທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ. ໂຊບາ ໂຊບາ. ຢູ່ປາກເຊ.
โอ้สงสัยเราอยู่ใน
อันนี้เราหลังถอยว่าจักทีแม่สบายเราอย่าปาก
สงสัยเราล้างถ้วยอยู่ในอันนี้เครื่องเราเห็นอยู่
สบายแล้วแม่อย่าปาก
แอลเด้
อย่าปาก เฮ
สาวแต้่
ด้วย
สบายดี
สวัสดี FC ทุกคน
FC ถามหาเจ้าลาย
ด้วย
ข่อยพามายามเด้อ
ด้วยเอาไปได้ ก็เลยพวกล่างตัว
จักโมงจะแล้วเวีย
ที่นั่นก็เลยอะไรอ่ะ
ข่อยคันมาจักหน่อยแล้วข่อยสิท้าเอาเจ้าเด้อ
ด้วย
อีกชั่วโมงหนึ่งบ่
ด้วย
ว่าสันซะอ้าว
อะไรนะ ที่ได้อ่ะ
ข่อยคือคุ้นๆแม่ใหญ่อันนี้
ขนมเพื่อน
มาเฮ็ดอีหยัง
เอ้ยอ่ะ
ของไผเอากล้วยทอดตัวข่อยสั่งแต่ว่ามันบ่ได้
มันเบิดได้ขอบ่ได้กิน
เจ้าซื้อได้บ่
โดยสร้างเพื่อจะเมียนแต่สาวอ่ะ
อันเท่าไหร่
ปอหนึ่ง6,000อ่ะ
ข่อยขอซิมแหน่ได้บ่จักหน่อยเอาไปไว้ก่อน ข่อยมาซื้อแล้วบาดไหนข่อยก็บ่ได้กินหั้นนะ
แล้วใครไปสั่งเหล้า
ต้องได้สั่งไว้แม่นบ่หั่นกล้วยตัวนี้
ขายเบิดทุกมื้อละ
นี่ก็เป็นบอนเฮ็ดเวียกของน้องอรแตเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเอื้อยข่อยหันมานัดเพิ่นถ่ายคลิปมื้อนี้ FC หันอยากเห็นเพิ่นเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้ไปดินน้ำไปเที่ยวไทยหันนะ เขาเข้าใจว่าเจ้าเป็นหยังบ่สำบายบ่เขาก็เลยว่าให้มายามแน่ นี่แหละบอนเฮ็ดเวียก
นัวมาล้างถ้วยแล้ว
นี่เด้บอนเฮ็ดเวียก ของน้องอรแตเนาะน้องอรแตก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างหั่นแหละเป็นแม่บ้านเนาะ
ด้วยอ่ะ ด้วย
นี่ น้องสาวข่อยคนสวยนางเอกประจำช่อง
ให้น้องคุณน้องอยู่เสื้อนี่เหรอ
เจ้าน้อยข่อยสินั่งท่าเจ้า อยู่เทิงหันแล้วเบิดเลยแม่นบ่
ด้วยแหละ
ยังแต่เวียกอยู่ลุมเนาะ
ด้วย
นี่เพิ่นก็เกียมและเล็งเวลาแล้วเพราะว่าเพิ่นสิเริ่มเปิดร้านตอน2 โมงบ่
ต้องประมาณซ้ำ
3 โมง นี่ น้องอรแตแล้วก็ทำงานทำหน้าที่ของเราพี่น้องบ่ได้หายไปไสเด้อต่างแต่บ่ได้ออกช่องคงบ่ได้มาถ่ายเอาเนาะ แม่นนี่ เจ้าก็มาเฮ็ดอยู่นี่ด้นแล้วบ่
ได้เลื่อนป้ายเลยเด้
จำเพาะว่าตอนนั้นบ่เห็นเจ้ามาได้ยินแต่นางกี่เว้าสู่ฟัง แต่คือบ่ชวนอีกี่มาเฮ็ดนำแน่
กี่อยากใช้คิวว่าเห็นหน้าเอื่อยไหม
โอ้ย่านเสี่ยวบ่มาเฮ็ดนำ เอาสาวเล็กไปนั่งท่า
ไป
นี่ก็เป็นโซนอันนั้นเด้ผ่านก็เป็นเอื้อยใหญ่เพิ่นอยู่พุ่น นี่ แม่นงานนี่แหละมันจึงบ่ปวดหัว งานแบบบ่ต้องปวดหัวบ่ต้องคิดหลายเนาะ มีแต่เมื่อยน้อยนึงก็อย่างมัน ว่าซั่นซะ โอ้มันสอดมาทางหลังพี่เนาะอยู่ทางหลังเพิ่นก็เป็นโรงแรมเด้อพี่น้องเด้อเป็นโรงแรมเป็นหม่องบ้านพักว่าซั่นซะพี่น้อง แล้วสินั่งถาเนาะ ตอนนี้น้องอรแตแล้วก็มาแปลงโสมเนาะสิมา เข้ากล่องเนาะพี่น้อง แล้วก็
โดย
มีหมู่ มาจัดการความสวยความงามให้เนาะ ยังอีหยังที่สาวแต่บ่ผ่านนี่ยังเกิบบ่ ยังเกิบ
ไป
นี่
เอาของคอยไว้แต่
ตอนนี้เฮามาร่วมโตกันอยู่เฮือนเซากี้นี่พี่น้อง
ย่อยมึงมาก่อนบาทหนึงนี่
น้องอเล็กซ้ำกันเด้ก็เอื้อยแต่ เอายืนเหี่ยงกันใหม่เบิง โอ้ บัดนี้น้องแต่งามซ้ำน้องอเล็กแล้วบาดนี้สวยแล้วบาดนี้ งามแล้วสาวแต่เดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์กันเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นแต่งตัวอีกก่อน นี่
อย่าสิซิ่นแม่ติ
ทางนี้ก็แต่งตัวสาวกี้ก็อาบน้ำแต่งตัวใหม่พี่น้องส่วนเฮาก็นอนท่า
อย่าหัวติ
พี่ลึกหลาย ปานสิไปเที่ยวยุโรป
เอาแล้วมือมึงลืมออกดีๆได้แล้วบ่
ได้ที่
ของมึงนี่
ส่วน นั่งอยู่นี่แม่นท่านผู้ชม เพิ่นนั่งส้มการแต่งตัวของ
ลืมออกไหม
น้องกี้น้อง ตอนนี้พวกเฮาก็พากันมาฮอดฮ้านแล้วเนาะ สดเสยน้องอรแตเอามาสำบายดีไหม
เด้อ สบายดี FC ทุกคน
จื้อน้องแต่หลายบ่
จื่อน้องแต่อยู่บ่น้อลืมนำกันนะบ่จ้า
ลืมกันนะบ่จ้า
เด้อ
บ่แม่นผู้ต้นคลิปเนาะอันนี้ผู้ใหม่เด้นี่
เด้อ
น้องแต่เปลี่ยนโฉมเนาะพี่น้อง
เด้อ
มื้อนี้เฮามาสดเสยน้องอรแตเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเที่ยวนำเนาะ
เด้อ เด้อ
บ่ได้ออกคลิปนำเอื้อยจักเดือนนะ
แต่เฮ็ดเวียกมา ได้เดือนแล้วก็
จักเดือนไหนวะน่ะ กี่จักเดือน
2 เดือน
ประมาณนั้นก็
จะคือบ่ปลอบใจหมู่แหน่หมู่เสียใจหมู่บ่ได้ไปเที่ยวไทยนำ
นี่แล้วว่าพาหมูมาปลอบใจนี่ โอ้ไปปลอบใจสบายดีสบายดีทุกคน
เอา แม
มื้อ่นี้พาน้องเต้มาปลอบใจ เพราะว่าไปเที่ยวก็เบื่อตาดำสองคน บ่
น้องแต่บ่ได้ไปนำแม่น
แม่น ไป
เดี๋ยวมีเงินเท่าใดถามกันก่อนเจ้าเท่าใด
คอยโอ้ยขอยบ่ยากคอย
สแต่มีเงินจักพันมามื้อนี้
สแต
แสนหนึ่งเอื้อย
บ่แม่นหยังได้เฮ้ย
โอ้อีแต่มีเงินหลาย
คอยเงิน300พุ่นไปฮอดกรุงเทพไปทะเลพุ่นได้เด้อ
แม่น น้องแต่มีงบ100,000กะหลายคนก็รู้หั้นแหละทีมงานเฮามาทุกเทื่อนี่ต้องได้แชร์กันบ่ว่าสิไปกินส้มตำปูปลาร้าหรือว่าสิกินอิหยังก็ตาม
บ่ได้มื้อนี้อุ๊ยหมวย
มื้อนี้นี่เอื้อยนี่ก็
ผม
กรอบแห้งมาแต่เที่ยวเนาะ
บ่ได้วันอันนั้นที่8เดือน3จะกะสดสวยให้ซะแต่ก็พอย
สะอ่อนเจ้าเด้
อ้าว
รถข่อยก็พามาน้ำมันข่อยก็ตืมให้มาหับข่อยก็มาหับมาส่งจะมาสิเอาเปรียบหมู่แท้เฮ้ย
บ่แม่น หัวหน้าเจ้าไปดินเจ้าบ่ส่วนน้องแต่กับข่อย
ทุกคนมีหน้าที่เวียกงาน ถึงสิเงินเดือนน้อยก็อย่างหัวหน้านี่แฮงน้อยก็อีแต่ได้เดี๋ยวนี้แต่ได้เงินเดือนเท่าใดได้เดี๋ยวนี้
เออแต่ได้เงินหลายสูงกว่าเฮาเลย
2 ล้าน 5
ป้า อีแต่มันไหนหลายกว่ากูอีกให้กี่ มันไหนเดือนหนึ่ง2 ล้าน 5กูได้แต่เดือนหนึ่ง2 ล้าน สาวแต่ถือว่าเป็นอีสังพนักงานดีเด่นที่สุดเลยได้เงินเดือนขึ้นแล้วตั้งแต่เริ่มต้นน้องแต่เฮ็ดมีแต่เท่าไรล้านเดียว
โดย
เดี๋ยวนี้จนได้2 ล้าน 5ส้มเสยเด้อ
โดยเข้าใจแล้ว
เออ ไปพาเซียวกอดเซียวแน่
บ่กล้าเข้าหานปานใดหานหรูหราหลาย
หนูลากะย่างกะน้ำสองจอกกินสี่คน เนาะไปเฮ็ดคือเก่าสูตรเก่าของพวกเฮาหั่นแหละ
อยู่เป็นชั่วโมงหนึ่ง
แม่นช่วงนี้อากาศมันร้อนร้อนพี่น้องก็เลยนัดน้องๆออกมาถ่ายคลิปเนาะกินหันกินนี่พี่น้องสดเสยน้องอรแต แม่น เดี๋ยวเราไปนั่งถามไทยกันเนาะ FC อยากรู้ว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่ได้ไปนำเนาะ
โดยเอื้อย
ไปไทยหั้น
โดย
แม่นว่าซั่นซะ เฮาก็เลือกมาอันนั้นร้านอยู่ แคมป์ของเนาะพี่น้อง นี่ ร้านออโรรามันเป็นร้านอาหารตามสั่งเป็นร้านกาแฟ น้องๆเพิ่นก็อยากมาแต่โดนแล้วแหละชวนเอื้อยมาแต่ว่าเอื้อยหั้นก็บ่มีโอกาสพามามื้อนี้ได้มีโอกาสพาน้องมา น้องแต่เคยมาแล้วแต่ว่าร้านนี้
บ่เคยมาเอื้อย
บ่เคย
บ่เคยบ่คือจะว่ามาแหละบ่แม่นบ่ตอนนั้น
บ่เอื้อยบ่ได้บ่เคยเอื้อย
บ่เคยมา
โดย
อ๋อ ไปเทิงก่อนจักหน่อยเราจึงลงมาลุ่ม
โดย
นี่ก็เป็นโซนถ่ายรูปเนาะพี่น้องนี่โซนถ่ายรูป สไตล์แบบไฮโซ กี้ <laughs> เฮ็ดไฮโซหน้าใหญ่ <laughs> เมือเรือนจ้ำปลาแดก
เอามันเป็นเทคโนโลยีของเรา
แม่นทีมงานของเราพี่น้องทีมงานสายตูด
สแกน
<laughs> ว่าซั่นซะ สิพาพี่น้องมาชมความสวยงาม อันร้าน แบบคาเฟ่แบบระดับหนึ่งในเมืองปากเซว่าซั่นซะพี่น้อง นี่
โอ้เย็นแฮงอยู่ในพี่น้อง โอ้ซาร่าฉันเป็นคุณหนูในวันหนึ่งกลับบ้านฉันต้องจ้ำแจ่วปลาแดกแน่นอน
มันก็เป็นจั่งซี้ อยากนั่งอยู่ไส เอานั่งแบบว่าหลบๆหลีๆแหน่จักหน่อยเจ้าหนีมาแล้วสิมาเห็นมันสิยาก
เออบ่ไหลเนาะเออบ่ไหลบ่ไหลมันสิมีการโบกเวกโวยวาย
เอ อมันสิ ช่วงนี้เขาแฮ่งประจานกันได้พี่น้องเอ้ยเป็นหนี้เป็นสินทีมงานเราก็เป็นหนึ่งในหั้นพี่น้องเราก็ต้องรีบแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> เออ บรรยากาศในห้างก็จะเป็นประมาณนี้
แม่จะเบิ่งน้องเมฆแม่ โคตรงามเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ลงมานั่งถ่ายรูปอยู่ลุ่มเนาะพี่น้อง อยู่เทิงมันมีเพลงหลายย้านติดลิขสิทธิ์เพราะว่าสาวลาวใต้ตัดคลิปบ่เก่งเนาะ เราก็สิมาถามน้องอรแตเนาะความรู้สึกว่าสาวแตนี่เป็นจั่งใดทีมงานสาวลาวใต้เรามีนำกันสามคนแต่เป็นหยังเวลาไปเที่ยวอยู่เมืองไทยคือได้ไปแต่น้องกี้กับอันเอื้อยตาดำเป็นจั่งใดสาวแต เอาให้สาวแต่อันมื้อนี้เรามานั่งสัมภาษณ์คนดังนั่งบ่เคลียร์
ค่ะ <laughs>
<laughs> เนาะสาวแต่หันเป็นจั่งใดอันคือบ่ได้ไป FC เพิ่นถามเป็นหยังเจ้าคือบ่ได้ไปเมืองไทยกับเอื้อย
เออ
เพราะว่า น้องบ่ทันได้เฮ็ดบัตรเอื้อย กำลังว่าสิเก็บเงินเฮ็ดอยู่เอื้อย
เออเอาท่านเฮ็ดบัตร
โดย
มื้อใดจะสิไปเฮ็ดบัตร
กำลังเก็บเงินอยู่เอื้อย
กำลังเก็บเงินมื้อนี้นี่
โดย
เก็บได้เท่าไหร่แล้ว เฮ็ดบัตรได้แล้วบ่
ยังบ่ทันพอปานใด
ยังบ่พ้นพ่อเท่าใด เอ้ยตะดำออกซอย
กูว่าน่าสิให้สองเสี่ยวมึงนั่งทางข้างกันได้กูว่าเนาะ
บ่ทันพ่อเท่าใด
โดย
บ่ทันพอเท่าใดเงินจะบ่ทันพอเท่าใด
หัวหน้าเฮาสิออกซอย
เออ
จะบอกเบิ่งเฮ้ย
เว้ามาเบิ่ง
เว้าโลด ยังเท่าใด
บ่ให้อาย
บ่พอแสน บ่พอแสนหนึ่งเอื้อย
บ่พอ 100,000
บ่พอแสนหนึ่งออกให้เราได้บ่
บ่พอ100,000กีบ เป็นเงินไทยก็150บาทเจ้ารู้บ่ว่าค่าเฮ็ดบัตรเท่าใด
เท่าไรแต่
เฮ็ดพาสปอร์ต
เขาว่าเท่าไหร่
น้องบ่รู้คือกันเดี๋ยวกำลังถามเขาเจ้าอยู่
เจ้ามีเท่าไรเดียวนี่
ข้อยว่า
ข้อยสิบอกเจ้าเออจะมีเท่าไหร่ก่อน
เออ
มี500,000
มี 500,000บ่พอแสนหนึ่ง
มีเงิน 500,000 แสดงว่าเราเข้าใจว่าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่
เอ๊ะ
มีแต่ 600,000 600,000
600,000 600,000
มันถือเงินไทยเท่าไหร่เอื้อย1,000
1,000 บาท ที่จริงแล้วค่าเฮ็ดพาสปอร์ตบ้านเราหั้นมันขึ้นราคาได้พี่น้องล้านปลายเกือบ2 ล้านน้องแต่บ่รู้เนาะน้องแต่รู้ว่ามันเป็นราคาเก่า
บ่แม่นได้เอื้อย
ซะ ล้านปลายข้อยพาบักอ้ายไปเฮ็ด
คันเฮาไปเฮ็ดเองหั้นตามเขาเว้าเฮาแล่นเองไปเฮ็ดเองหั้น600,000คือเลาเว้า
ข้อยไปเฮ็ดเองแล่นเองคือกันมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วติ
แม่นแต่ของข้อยก็ล้านหนึ่ง
เออ มันขึ้นล้านสี่ข้อยพาน้องการไปเฮ็ดล่าสุดนี่
อืม เดือนหนึ่งอืมเดือนหนึ่งตัวข้อยบอกเจ้า
แม่นไปเฮ็ดเองแล่นเองแต่กี้หั้นมีแต่680,000 700,000
แม่น
จั่งซี้หั้นนะพี่น้องนี่ก็ น้องแต่ก็เป็นแบบนี้แหละทีมงานเฮาพี่น้อง
โดย
FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามฝากน้องแต่แน่เด้อนี่
โดยสบายด
ทีมีงานของเฮามี3คนที่จริงแต่ว่ายามไปเที่ยวไทยบาดใดกับได้ไปแต่เซากี่กับเอื้อยตะลำแต่ว่าน้องแต่
โดย โดย
แม่น
บ่เคยได้ไปนำจักเทื่อก็เป็นแบบที่สงสัยของหลายๆคนมื้อนี้ก็พามาถามสาวแต่มื้อนี้สาวแต่
แม่น เราบัตรบ่ทันแล้ว
โดย
บัตรบ่ทันแล้วจังได๋บ่ทันได้เฮ็ดบัตร
ยังเก็บเฮ็ดไว้ เราเออเราบ่ทันเฮ็ดบัตร
อันนี้ว่าเพราะว่า น้องก็คาเวียกแหน่เลยบ่ได้ไปหาเอื้อยอิหยังหั้นนะเพราะว่า
เจ้าบ่ได้เครียดบ่ได้ซังให้เอื้อยติ
บ่เอื้อยฮักแพงเอื้อยคือเก่าฮักเอื้อยคือเก่า
ย้านว่าเจ้าอยากลาอยากออกจากวงการเจ้าบ่กล้าเว้า
บ่เอื้อย
ฮะเจ้าอยากออกจากทีมงานสาวลาวใต้บ่เจ้าเว้าสู่ FC ฟังเบิ่ง
ติดผู้บ่าวจักเอื้อย
บ่เอื้อยก็ยังฮักเอื้อยคือเก่าบ่อยากออก
ได้ยินข่าวว่าช่วงหนึ่งมีผู้บ่าวมาลมและผู้บ่าวบอกว่าบ่ให้มาหลิ้นนำเอื้อยแม่นบ่
บ่เอื้อยยัง
ฮะข้อยได้ยินมาแนว
บ่
แม่นแม่นเออ
นั้นข้อยได้ยินมาแนวนั้น
คันผู้บ่าวซะแต่ฟัง
บ่เอื้อย
อย่าถ่ายหลายเล็กความจำข้อยเต็ม
อยู่เนาะเอื้อย
ดูท่านทาย
คันผู้บ่าวซะแต่เบิ่งอยู่ให้
เออ
ลองเบิง
ฮู้ไว้ว่าซะแต่บ่มาหลิ้นนำเฮาญ้อนผู้บ่าวเพิ่นบอกว่าบ่ให้มาหลิ้นนำเฮา
เฮ้ย
อืม
เนาะ
บ่ บ่เอื้อย ยังฮักแพงคือเก่าเอื้อยโสดเอื้อยบ่มีแฟนบัดนี้
โสดแล้วโสดสนิท
โดย โดย
แม่นแล้วบัดนี้หันสาวแต่หันบ่อยากไปเมืองไทยบ่ FC ว่าจะบ่อยากไปบ่เมือง
ฮะ
เออ
ไทย
จะว่าอยากไปบ่นำก่อ
อยากไปอยู่เอื้อย เฮ็ดอยากไปอยู่เอื้อย
เออเจ้าเห็นอยู่บ่หมู่ไป
โดย
เจ้าคิดจั่งใดเห็นหมู่ได้ไปเมืองไทยเจ้าบ่ได้ไปเจ้าเสียใจบ่
บ่เอื้อย
อืม
อ้าว <laughs> ว่าซั่นอีก <laughs> อิ้วบัดตอนหลังไมค์พะว่าเสียใจบัดตอนอยู่หน้ากล้องว่าบ่เสียใจสงสัยนี่ย้าน FC เว้าให้บ่น้อเออเจ้าเสียจะเว้าความจริงโลดว่าเสียใจบ่บ่ได้ไปเมืองไทย
บ่ บ่เอื้อยบ่ได้
บ่เสียใจ
โดย
อยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่เอื้อย
จะอยากไปเที่ยวไสอยู่เมืองไทย
เออ
จะอยากไปจังหวัดใดบ่อนใด
ไปจังหวัดใดก็ได้
ไปจังหวัดใดก็ได้ที่เป็นเมืองไทย
โดยเพราะว่า โดย
ว่าซั่นจะฮู้อยู่บ่เสี่ยวจะไปไสแหน่นี่ไปเมืองไทยนี่กับเอื้อยตะลำ บ่ฮู้มันหลายหลาย
โดย โดยหลายบ่อนเอื้อย
มันหลายบ่น้องแต่เพิ่นสิเป็น อันผู้หญิงลาวสตรีลาวที่แบบว่ามีความเสงี่ยมเคียมคมพี่น้องแบบ อายกล้องอายที่จะเว้าหรือว่าแสดงออกคันผู้ใด
บ่คือเอื้อยตาดำ
ได้ติดตามก็สิฮู้ กี้อย่าเว้าให้ข้อย <laughs> เออแม่นว่าซั่นซะอย่าเว้าให้ข้อยกี้เออนี่เฮา FC ก็ให้ขอสงสัยแหละเนาะหนึ่งน้องแต่บ่ได้ไปนำญ้อนว่าบ่มีพาสปอร์ตเด้อสองก็คือน้องแต่นี่ก็ฮู้แล้วว่าหมู่ไปก็อยากไปเมืองไทยหลาย FC ว่าน้องแต่นี่บ่อยากไปเมืองไทยบ่เห็นมานำจักเทื่อ FC ก็น้อยใจแล้วว่าสาวแต่บ่อยากมาเมืองไทยบ่
จะไปอยู่เอื้อยเพราะว่าคาเวียกแหน่ย้านบ่มีเวลาแหน่เอื้อยเพราะว่า
เออ
บ่มีเวลา
เดือนหนึ่งจะพักเท่าไรแต่
เนาะ
หนึ่งหนึ่งให้พักเทื่อหนึ่งเอื้อย
พักเดือนหนึ่ง
ก็คือทีมงานสาวลาวใต้เฮาหันพี่น้องเดี๋ยวนี้มีเวียกเป็นศิลเป็นอันสาวกี้ก็เฮ็ดเวียกประจำน้องแต่ก็เฮ็ดเวียกประจำแต่กี้หันบ่ทันได้มีผู้ใดเฮ็ดเวียกประจำก็เลยว่าร่วมทีมกันถ่าย
โดย
แม่น
คลิปกันตลอดแต่ว่าช่วงนี้นี่น้องแต่ตั้งแต่ไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ออกคลิปนำเอื้อยเลยเนาะเป็นเวลาหลายเดือน
โดย
มีแต่น้องกี้เจอกันอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งล่าสุดนี่ก็ไปนำกันจนคิ้วขี้หนากันแล้ว
แม่น
<laughs> บัดนี้เฮาสิได้เปลี่ยนชื่อทีมงานเฮาใหม่ได้พี่น้องเปลี่ยนจากทีมงานสาวลาวใต้เป็นทีมงานสาวอันอีสังสติบ่ดี <laughs> ทีมงานสาวติ๊งตองพี่น้องเอ้ย FC เห็นดีนำบ่จะเห็นดีบ่สิเปลี่ยนชื่อ หรือว่าเอาเป็นคือเก่าหรือว่าจะมีชื่อใหม่อยู่ในใจ
แบบเก่าก็ได้เอื้อย
เจ้าสิกลับมา ออกคลิปประจำนะเอ้ยตาดำอยู่บ่ FC เพิ่นถาม
โดย โดยเอื้อย
โอเค โดยว่าสันซาพี่น้องนี่แหละมื้อนี้เฮาก็พาอันทุกคนมาให้ขอสงสัยแหน่เด้อพี่น้องเด้อก็มีโอกาสก็อยากพาน้องอรแตไปเห็นเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะน้องแต่ก็บ่เคยไปจักเทื่ออุบลเคยไปบ่
เคยไปอยู่เอื้อย
อุบลเคยไปตอนใด
วันที่8เดือน3แบบไปกับเขาเจ้าอิหยังหั้นเด้เอื้อย
วันที่8เดือน3ไปนำเขาเจ้าแม่นบ่กี้
บ่รู้
จะบ่ทันเคยไปนะอุบลจะไปฮอดตะดาน
อุบล
ที่เราแต่ไปกินอันนั้นก็มาอันนั้นเอื้อย
ไปหอดตะดาน
โอ้อ๋อ บ่แม่น
อันปูเต้นกุ้งเต้น
ไปนำอันนั้นบ่แล้วว่าหั่นบ่แบบว่าไปแล้วก็ไปกลับหั่นตะวะเออไปกลับแบบบัตรอันนั้นเด้บัตรตอนน่ะ
โอ
บัตรสีฟ้า
้
โดย
บาสีฟ้า
โดยเอื้อย
เออ
จักปีแล้วหลายปี
โดยหลายปีแล้วเอื้อยไป
อ๋อเดี๋ยวนี้มันต่างแล้วเด้อเมืองไทย
มีแต่
โดย
เปลี่ยนไปหลายไดจะลืมแล้วเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะอันแนวไรก็อย่างพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานชาวลาวใต้แน่เด้อพี่น้องเด้อขอฝากน้องใหม่อีกเทื่อนึงน้องอรแตเพิ่นก็ยังอายๆเก่งๆกลัวๆอยู่เนาะก็คือเก่าตามสไตล์ของเพิ่นนางเอกสองพี่น้องว่าสันซาส่วนโตเฮานี่เป็นนางร้าย
ไปแต่
<laughs> ตอนนี้เฮาก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะว่าสันซาฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเอาสาวสาวไอ้สาวสาวแต่เนาะปิดสองเนาะเอา
แม่นๆเพราะว่าโดนเลยเราบ่ได้
เพราะว่าล้นแล้วเพิ่นบ่ได้ปิดเอาปิดสองให้เอื้อยในตี้เอา
โดย โดย ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อช่องสาวตาลำลาวใต้ฝากติดตามชมแหน่เด้อกดไลก์กดแชร์
โดย
บ๊ายบายสบายดี
แล้วแล้วบ่นี่
โดย
บอกให้เพิ่นกดติดตามในตี้เพิ่นบ่ได้กดติดตาม
โดย กดติดตามแหน่เด้อ บ๊ายบายสบายดี
น้องแต่ก็ยังเป็นน้องแต่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยังเป็นสาวโสดคือเก่าน้องกี้ก็ยังเป็นสาวโสดเหมือนเดิมส่วนเอ๋ยตะลำนี่ อัน มีคนรู้ใจแล้วเนาะพ่อใหญ่แก้วมั่นฟินแลนด์ <laughs> ผู้ใดก็ว่าสั่งพ่อใหญ่แก้วเด้บ่เว้า
มีแต่ยิ้ม
มีแต่ยิ้มบ่เว้าปากกึกบ่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเราเป็นคนแนวนั้นอย่าถือสาเราเด้อพี่น้องว่าสั่นซาเดียวไรก็ฝากติดตามทีมงานของพวกเฮาในเด้อสาวลาวใต้พี่น้อง ฮักแพง FC ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนที่ฮับส้มพี่น้องสบายดีพี่น้องอ่ะ
สบายดี
สบายดีน้องกี้
บ๊ายบาย
เศร้าอยากไรพวกฝรั่งเลยมันบ่ตั้งแต่ไปไทยนี่สิเอาอ้ายอยู่รถไฟมันบ่
เสียโอ้ยกินหอดไอ้หนูได้บัดนี้
นานเบ้านุ
บ่ข่อยน้อยใจข่อยเห็นไอ้หนูข่อยแอบไปส่องเราอยู่ แต่ว่าเราสงสัยเราไปเดทกับผู้สาวแล้วพาผู้สาวไปเที่ยว
เออ
รถไฟแล้วก็โอ้ยเราก็ลืมข่อยไปแล้วแหละ
นานมีการหน่อยใจ
เออแล้วลืมเนี่ยแหละเอื้อ
ล่าสุดก็คือมั่มมากบาวโนลูกเล่าวไตพี่น้องเอ้ยฝากไปบอกข่าวบาวโนแน่เด้อบาวลูกเล่าวไตพี่น้องส่องบาวโนพี่น้อง
ว่าซับกี่แอบมักเรา
ว่าเซากี่แอบมักไปบอกแน่พี่น้องบานดี FC ที่แอบมักเจ้านี่ห้องไห้แล้วบานนี้กี่เอ้ย ว่าสันซา
แม่นจะบอกมีคนแอบมาข่อยอยู่ม่วนเนี่ยี
ม เขาแหงทรงมาบอกข่อยอยู่ข่อยบ่บอกเจ้าหรอก
แม่นเหรอเออ
แมน มีแต่สาวแต่นี่เด้ตอนนี้นี่โสดแล้วเด้อมีผู้ใดเอกำลังแอบมากอยู่ก็บอกเพิ่นไหลเด้อนี่เด้อ
โอ้ย
น้องคอยเป็นตาแพงน่ารักปุ๊กปิ๊กเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่แล้ว